วันนี้เรามาเจาะลึกกันต่อในบทที่ 6 นะคะ
ครับผม
คือแค่ชื่อบทนี้ก็แบบ โดนใจมากเลยนะ ทำไมฉันถึงต้องไปทำงานเมื่อฉันมีเงิน
ใช่เลยครับ แค่ชื่อก็บอกอะไรได้เยอะละ
มันบอกเล่าเรื่องราวของตัวละครโจเฉียง
อืม
ที่ชีวิตเขากำลังแบบพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย เราจะได้เห็นเขาพยายามอย่างหนักเลยค่ะ ที่จะรักษาสมดุลระหว่างโลกเก่าที่แสนธรรมดา กับโลกใบใหม่ที่เขาเพิ่งค้นพบ
อืม
ซึ่งมันทั้งอันตรายแล้วก็เต็มไปด้วยโอกาสมหาศาล
ครับ ประเด็นหลักของบทนี้เลยนะ คือเรื่องการบริหารจัดการความเปลี่ยนแปลงแบบสุดขั้วจริงๆ
อ่าฮะ
เราจะได้เห็นกระบวนการตัดสินใจของเขาที่น่าทึ่งมาก คือมันเป็นการชั่งน้ำหนักระหว่างความจำเป็นเร่งด่วนในระยะสั้น
ก็คือการหาเงินสดให้เร็วที่สุดใช่ไหมคะ
ใช่ครับ การเปลี่ยนทองให้เป็นเงินสด กับอีกด้านหนึ่งคือวิสัยทัศน์ระยะยาวที่มันใหญ่กว่านั้นมาก แล้วในขณะเดียวกันนะ เขาก็ต้องแสดงละครฉากใหญ่เพื่อปกปิดตัวตนใหม่ของเขาเอาไว้
เหมือนเล่นหมากรุกสองกระดานพร้อมกันเลย
ประมาณนั้นเลยครับ
เปิดเรื่องมานี่ก็คือดุเดือดเลยนะ ฉากแรกนี่ให้ความรู้สึกเหมือนหนังสายลับเลยค่ะ
ใช่ใช่
โจเฉียงสวมหน้ากากตระเวนไปตามร้านรับซื้อทองเล็กๆ ในตรอกในซอย ไม่เข้าร้านใหญ่ ๆ เลย
อืม
แต่เลือกร้านที่มันดูเงียบๆลับๆหน่อย บรรยากาศมันชวนให้สงสัยมาก ตอนแรกที่อ่านก็ยังงงๆนะคะว่า เอ๊ะทำไมต้องทำแบบนี้ แล้วทำไมต้องยอมขายทองในราคาที่ถูกกว่าตลาดมากขนาดนั้นด้วย
ครับ
เขาทำเหมือนคนร้อนเงินสุดๆเลย
ประเด็นเรื่องร้อนเงินเนี่ยน่าสนใจมากครับ แต่ว่า ในกรณีนี้มันไม่ใช่การร้อนเงินเพราะมีหนี้
อ๋อ
แต่มันคือการร้อนเงินเพื่อการลงทุน แล้วสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันมีชื่อเรียกเฉพาะทางเลยนะ คือการยอมจ่ายต้นทุนของความไร้ตัวตน
โห ต้นทุนของความไร้ตัวตน
ใช่ครับ เขายอมรับผลตอบแทนที่ต่ำกว่าตลาดมาก ๆ เพื่อแลกกับ2อย่างที่สำคัญกว่า นั่นก็คือ ความเร็ว และการไม่ถูกตรวจจับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือถ้าไปร้านใหญ่ขายทีละเยอะๆ นี่คือมีข้อมูลเข้าระบบหมดเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันจะสร้างข้อมูลดิจิทัลตามรอยได้ง่าย แต่การเลือกร้านเล็ก ๆ หลาย ๆ แห่งแบบนี้ มันทำให้เขากลายเป็นเหมือนผีในระบบไปเลย
แล้วตัวเลขมันต่างกันเยอะขนาดไหนคะในบทนี้
ต่างกันเยอะมากครับ จากข้อมูลนะ เขาขายทองไปทั้งหมดได้เงินมารวมๆก็ 2.05 ล้านหยวน
ฟังดูก็เยอะมากเลยนะคะ
เยอะครับ แต่ราคาเฉลี่ยที่เขาได้เนี่ยคือแค่ 280 หยวนต่อกรัม
280
ครับ ในขณะที่ราคาตลาดตอนนั้นอยู่ที่ 375 หยวนต่อกรัม
โห ต่างกันเกือบ 100 หยวนเลยนะ
ใช่ครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะ คือเขายอมขาดทุนไปประมาณ 25%ของมูลค่าจริงเลยทีเดียว
25%นี่มันมหาศาลเลยนะ ถ้าเป็นคนทั่วไปเจอขุมทองมาคงอยากจะขายให้ได้ราคาดีที่สุดทุกบาททุกสตางค์เลย
จริงครับ แต่เขากลับยอมทิ้งเงินส่วนนี้ไปง่าย ๆ เลย มันแสดงให้เห็นวินัยที่น่าทึ่งมาก คือการตัดอารมณ์ความเสียดายออกไปจากสมการธุรกิจโดยสิ้นเชิงเลย
ใช่เลยครับ และนั่นคือสิ่งที่แยกเขาออกจากคนธรรมดาที่ถูกหวย
เขาไม่ได้คิดแบบผู้โชคดี แต่คิดแบบนักยุทธศาสตร์ที่กำลังระดมทุนก้อนแรกสำหรับโปรเจกต์ที่ใหญ่กว่านั้นมาก เขามองว่าการขาดทุน 25%เนี่ยไม่ใช่การสูญเสีย
แต่เป็น
แต่มันคือค่าธรรมเนียมในการแปลงสินทรัพย์จากโลกหนึ่งมาสู่อีกโลกหนึ่ง แบบให้เร็วและปลอดภัยที่สุด
โอเค ฟังดูสมเหตุสมผลขึ้นมาทันทีเลยค่ะ เมื่อรู้ว่าเขามีไพ่ตายซ่อนอยู่
ใช่ครับ
ซึ่งไพ่ใบนั้นมันเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
เปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลยครับไพ่ตายของเขาก็คือความลับสุดยอดที่ว่า เขามีระบบการผลิตซอมบี้ และสามารถเดินทางข้ามไปยังโลกหายนะได้
ซึ่งโลกนั้นก็เต็มไปด้วยทองคำ
ใช่ครับ เต็มไปด้วยทองคำและทรัพยากรอื่น ๆ ที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของ พอเราเอาปัจจัยนี้เข้ามาในสมการนะ ทุกอย่างมันชัดเจนเลย
อืม
สำหรับเราเนี่ย ทองคำคือสินทรัพย์มีค่าที่หายาก แต่สำหรับเขา มันคือทรัพยากรที่เก็บเกี่ยวได้ที่มีอยู่อย่างไม่จำกัด ตรรกะมันเลยเปลี่ยนไปหมดเลย
เหมือนกับว่าถ้าบ้านเรามีก๊อกน้ำที่เปิดออกมาเป็นทองคำได้ เราก็คงไม่มานั่งเสียดายถ้ามันจะหกไปบ้างนิดหน่อยเวลาเอาไปขาย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ การยอมขาดทุน 25%ในโลกนี้จึงเป็นเรื่องเล็กน้อยมาก เมื่อเทียบกับแหล่งทรัพยากรที่ไม่มีที่สิ้นสุดในอีกโลกหนึ่ง
อ๋อ
เงิน 2.05 ล้านหยวนนี้จึงไม่ใช่เป้าหมายสุดท้าย แต่มันเป็นเพียงกระสุนนัดแรก เป็นเงินทุนเริ่มต้นที่จะเอาไปใช้ขยายปฏิบัติการในโลกหายนะต่างหาก
เป้าหมายจริง ๆ ก็คือเอาเงินไปซื้ออุปกรณ์วัตถุดิบ เพื่ออัปเกรดซอมบี้ให้มากขึ้น
ใช่เลยครับ
พอได้เงินมาแล้ว เรื่องก็ยังไม่จบแค่นั้นใช่ไหมคะ เขายังมีอีกโลกหนึ่งที่ต้องจัดการคือชีวิตปกติของเขาเอง
ครับ
ซึ่งตรงนี้แหละที่การแสดงละครฉากใหญ่เริ่มต้นขึ้น เขาไปเจอเพื่อนสนิทที่ชื่อหลี่หญิง บรรยากาศดูธรรมดามาก กินข้าวข้างทาง คุยกันเหมือนคนหนุ่มสาวทั่วไปเลย
แต่เบื้องหลังความธรรมดานั้น เขากำลังสร้างกำแพงข้อมูลเพื่อป้องกันตัวเองอยู่
ใช่ค่ะ เขาต้องหาคำอธิบายที่สมเหตุสมผลให้กับพฤติกรรมแปลก ๆ ของตัวเอง ที่หายหน้าไป แล้วก็ต้องปูทางสำหรับอนาคตด้วย
แล้วคำโกหกที่เขาเลือกใช้ก็ฉลาดมาก
ฉลาดจริง ๆ ค่ะ เขาเล่าว่าที่หายไปเพราะโดนพ่อแม่หลอกให้กลับบ้านไปนัดบอด
ครับ แล้วก็เฟลไม่เป็นท่า เพราะฝ่ายหญิงมองว่าเขาเป็นแค่คนธรรมดา ไม่มีรถ ไม่มีบ้าน ไม่มีเงินเก็บ
เป็นคำโกหกชั้นครูเลยนะ เพราะมันไม่ใช่เรื่องแต่งขึ้นมาลอย
แต่มันคือความจริงอันเจ็บปวดของเขาเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้เอง
ๆ ใช่เลย เขาแค่เอาความจริงในอดีตมาใช้เป็นฉากบังหน้าในปัจจุบัน มันเลยฟังดูจริงใจและน่าเห็นใจมาก
จนเพื่อนเชื่อสนิทเลย
ครับ นี่คือจุดที่แสดงถึงภาวะสองตัวตนของเขาได้ชัดเจนที่สุด เขาต้องสวมบทบาทเป็นโจเฉียงคนเก่าที่เพื่อนคุ้นเคย คนที่ยังดิ้นรนกับชีวิตอยู่
อืม
เพื่อปกปิดความลับของโจเฉียงคนใหม่ ที่กำลังจะกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญในอีกโลกหนึ่ง บทสนทนากับหลี่หญิงมันเผยให้เห็นความขับข้องใจที่เขาเคยมีจริง ๆ ซึ่งตอนนี้เขากลับเอามันมาใช้เป็นอาวุธ ใช้เป็นกรอบป้องกันตัว
เหมือนการรีไซเคิลความเจ็บปวดในอดีตมาใช้ให้เป็นประโยชน์เลยนะคะ
ใช่ครับ
สุดยอดแห่งการรีไซเคิลอารมณ์เลย
แต่คงต้องใช้พลังงานเยอะมากเลยนะ ในการสวมบทบาทแบบนี้ตลอดเวลา และบทละครนี้ก็นำไปสู่การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่สุดในบทนี้เลย
ครับผม
เขาประกาศกับเพื่อนว่าจะลาออกจากงาน
ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนช็อกมาก
ช็อกสิคะ ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนั้น ใครๆก็อยากมีงานประจำที่มั่นคง
ครับ แต่เหตุผลที่เขาให้เพื่อนฟังนี่สิ มันทรงพลังมาก เขาชี้ไปที่ถนนที่สว่างไสวแล้วพูดประมาณว่า ฉันไม่อยากยอมจำนนต่อโชคชะตา
อืม
เขาพูดถึงการอยากสร้างอนาคตด้วยตัวเองตอนที่ยังมีแรง ไม่อยากแก่ตัวไปแล้วต้องสมซานกลับบ้านเกิดแบบผู้แพ้
ฟังดูเหมือนสุนทรพจน์สร้างแรงบันดาลใจเลยนะ
ใช่เลย
ฟังดูเหมือนพระเอกหนังที่ลุกขึ้นมาสู้ชีวิตเลยใช่ไหมคะ มันเป็นเรื่องราวที่ทุกคนเข้าใจได้ง่าย และพร้อมจะเอาใจช่วย
ครับ
แต่ความจริงเบื้องหลังคำพูดเท่ๆพวกนั้น มันกลับเป็นคนละเรื่องเลย
ใช่ครับ นี่คือความฉลาดของเขาอีกครั้งหนึ่ง เหตุผลที่เขาบอกเพื่อนคือเหตุผลด้านอารมณ์ที่สร้างความชอบธรรมให้กับการกระทำของเขา
อือฮึ
แต่เหตุผลที่แท้จริงมันเป็นเรื่องเทคนิคล้วนๆเลย
เทคนิค
ครับ คือระบบการผลิตซอมบี้ของเขา มีกลไกการ teleport ตามเวลาที่กำหนด ซึ่งเขาควบคุมไม่ได้
อ๋อ
มันอาจจะดึงตัวเขาไปโลกหายนะตอนไหนก็ได้ การทำงานประจำตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น จึงเป็นไปไม่ได้เลยในทางปฏิบัติ
โห จากเรื่องดราม่าสร้างแรงบันดาลใจ กลายเป็นปัญหาเรื่องตารางงานซะงั้น
ใช่เลยครับ
คือเขาไม่ได้ลาออกเพราะอยากเป็นนายตัวเองในโลกนี้ แต่เพราะงานใหม่ในอีกโลกหนึ่ง มันมีเวลาทำงานไม่แน่นอนนั่นเอง
ถูกต้องครับ เขาเอาความสิ้นหวังที่เคยมีอยู่จริง มาสร้างเป็นคำโกหกที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับอนาคตที่สดใส
มันเลยทำให้คำโกหกของเขามีน้ำหนักและดูจริงใจอย่างไม่น่าเชื่อ
เป็นทักษะการโน้มน้าวใจที่น่ากลัวมากนะ เพราะมันไม่ได้มาจากความว่างเปล่า แต่มาจากความจริงบางส่วนในชีวิตของเขาเอง
หลังจากตัดสินใจครั้งใหญ่นี้แล้ว การกระทำต่อมาของเขาก็ยิ่งตอกย้ำความรอบคอบของเขาเข้าไปอีก
อืม
อย่างแรกคือเขาโอนเงิน 20,000 หยวนให้น้องสาว โจหนิง ขนาดให้เงินยังต้องมีชั้นเชิงเลยนะ
ใช่ครับ ไม่ได้ให้เฉย
ไม่ได้บอกว่าถูกหวยหรือได้เงินมาฟรีๆ แต่สร้างเรื่องว่าเป็นโบนัสก้อนโตจากการปิดดีลใหญ่ที่ทำงาน
ๆ การให้เงิน 20,000 หยวนนี่คำนวณมาอย่างดีเลยนะ มันเป็นจำนวนเงินที่มากพอจะทำให้น้องสาวดีใจและใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้น
อือหือ
แต่ก็ยังอยู่ในขอบเขตที่สมเหตุสมผลสำหรับคนที่เพิ่งได้โบนัสก้อนโต มันไม่มากจนน่าสงสัยเกินไป
จริงด้วยค่ะ แสดงให้เห็นว่าเขาคิดทุกย่างก้าวเลย ไม่ได้ปล่อยให้ความตื่นเต้นกับเงินล้านที่เพิ่งได้มาทำให้เขาประมาทแม้แต่นิดเดียว
ใช่ครับ ทุกการกระทำมีเป้าหมาย และมีการควบคุมความเสี่ยงอยู่เบื้องหลังเสมอ
แล้วพอเขากลับมาถึงห้องเช่าเล็กๆ ของตัวเอง คนปกติถ้าเพิ่งได้เงินมา2 ล้าน คงออกไปฉลองแล้ว
แน่นอน
แต่โจเฉียงกลับตรงกันข้ามเลยค่ะ เขาไม่ได้พักผ่อน แต่กลับเข้าสู่โหมดวางแผนทันที
เหมือนกับว่าภารกิจแรกการระดมทุนจบลงแล้ว และเขากำลังเริ่มภารกิจที่ 2 ทันที
ใช่เลย
และนี่คือจุดเปลี่ยนโฟกัสที่สำคัญที่สุดในบทนี้เลยครับ ความคิดของเขาพุ่งกลับไปยังโลกหายนะทันที
อืม
เขาไม่ได้หลงระเริงกับเงิน 2.05 ล้านหยวนในบัญชีธนาคาร แต่กำลังคิดถึงปัญหาที่เขาเจอในการเดินทางครั้งล่าสุด และเขาก็ตระหนักถึงจุดอ่อนที่สำคัญมาก
จุดอ่อนที่ว่านั่นคืออะไรคะ ทั้งๆที่เขาสามารถสร้างซอมบี้ได้เรื่อยๆแล้ว
ปริมาณอย่างเดียวไม่พอครับ เขาตระหนักว่าคุณภาพก็สำคัญไม่แพ้กัน
อ๋อ
ซอมบี้ธรรมดาที่เขาสร้างขึ้นมันอ่อนแอเกินไป พวกมันอาจจะใช้รุมโจมตีซอมบี้ตัวอื่นได้ แต่ถ้าต้องเจอกับศัตรูที่แข็งแกร่งกว่า โดยเฉพาะพวกซอมบี้กลายพันธุ์ที่เขาเคยเจอแวบ
ที่อาจจะมีพลังพิเศษ
ๆ ครับ อาจจะมีพละกำลังหรือความสามารถพิเศษที่เหนือกว่ามาก ซอมบี้ของเขาคงจะถูกทำลายในพริบตาเลย
หมายความว่ากองทัพของเขาตอนนี้มีแต่พลทหารเลว ยังไม่มีหน่วยรบพิเศษหรืออาวุธหนักเลยว่างั้นเถอะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เขาจึงสรุปได้ว่าขั้นตอนต่อไปที่จำเป็นที่สุด ไม่ใช่การหาเงินเพิ่ม แต่คือการติดอาวุธให้ซอมบี้
ติดอาวุธให้ซอมบี้
ใช่ครับ เขาเริ่มคิดถึงการสร้างโล่ ชุดเกราะ และอาวุธที่ดีกว่าให้พวกมัน ในบทถึงกับระบุเลยนะว่าเขาคิดไปไกลถึงการสร้างเกราะโลหะผสมด้วยซ้ำ
โห ไปไกลมาก
นี่คือการเปลี่ยนผ่านที่สำคัญมากครับ จากผู้รวบรวมทรัพยากร ไปสู่ผู้บัญชาการกองทัพอย่างเต็มตัวแล้ว
เป็นการยกระดับแผนการไปอีกขั้นอย่างชัดเจนเลย จะแค่การเอาตัวรอดและหาเงิน มาสู่การสร้างกองกำลังที่แข็งแกร่งและมีประสิทธิภาพ มันแสดงให้เห็นว่าวิสัยทัศน์ของเขามันไปไกลกว่าแค่การเป็นเศรษฐีในโลกปัจจุบันแล้ว
สรุปภาพรวมของบทนี้เราได้เห็นตัวละครที่กำลังเรียนรู้ที่จะควบคุมโชคชะตาใหม่ของตัวเองนะครับ เขาสร้างสมดุลที่เปราะบาง ระหว่างความต้องการระยะสั้น ก็คือเงินสด กับวิสัยทัศน์ระยะยาวที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
เขาใช้ความจริงในอดีตมาสร้างเป็นคำโกหกเพื่อปกป้องอนาคต และในขณะที่เขากำลังสวมบทบาทเป็นคนธรรมดาในโลกนี้ ความคิดและแผนการทั้งหมดของเขากลับมุ่งเน้นไปที่การสร้างอำนาจในอีกโลกหนึ่งที่อันตรายกว่ามาก
เป็นการเดินทางจากสามัญชนไปสู่ผู้บัญชาการอย่างแท้จริง
ใช่เลยครับ
เรื่องราวในบทนี้จบลงตรงที่การวางแผนติดอาวุธให้กองทัพซอมบี้ของเขา ซึ่งก็สมเหตุสมผลมากในโลกที่อันตรายแบบนั้น แต่มันก็ทิ้งคำถามที่น่ากบคิดไว้ให้เราเหมือนกันนะ
ครับ
เมื่อคนคนหนึ่งเริ่มสร้างกองทัพ ถึงแม้มันจะเป็นกองทัพซอมบี้ก็ตาม มันจะมีจุดไหนที่ภารกิจของเขาจะเปลี่ยนจากการแค่ป้องกันตัวเอง และรวบรวมทรัพยากรไปสู่สิ่งอื่นที่ใหญ่กว่านั้น แล้วอะไรคือเป้าหมายสูงสุดของการมีกองกำลังที่แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เมื่อเครื่องมือที่คุณสร้างขึ้นมา มันมีสถานะเป็นอาวุธโดยพื้นฐานแล้ว ปลายทางของมันคืออะไรกันแน่